สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้สาวสวยน้องมัตซี
ค่ะ
สุนิสาเดินทางมาจาก มาเลเซีย
<laughs> มาเลเซียค่ะ
<laughs> บินตรงมาเยี่ยมนะครับ
ค่ะ
วันนี้มีอะไรเซอร์ไพรส์น้องมัตซีพี่มีของมาฝาก
วัน ของมาฝาก
มาจากมาเลเซียไม่มีอะไรมาฝากเดี๋ยววันนี้พี่มีอะไรมาฝาก
ไม่มีอะไรฝากเลยนะคะ นอกจากรองเกิบ
<laughs> รองเท้า
รองเท้าค่ะ
โอ้โหอ่ะ
รอง
มาลองให้แฟนคลับดูหน่อยแล้ว
ค่ะ
ลองให้แฟนคลับดูหน่อย
ดู
ดูว่า เธอจะทำอะไรกับฟุตบอลได้บ้างนะครับ
อ๋อ
อันนี้ เป็นอะไรครับ เป็นนักกีฬาอะไรครับ
เป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติค่ะหญิงนะคะ
นักฟุตบอลทีมชาติห
ไทยใช่ค่ะ
ญิงชาติไทยด้วย
ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
สุนิสาค่ะ
ว้าว สุนิสา
สุนิสา
ไม่ใช่สุบุญสังนะ
ไม่ใช่
<laughs> มา
<laughs> จะทำอะไรดีอ่ะ
เดี๋ยวมาดูนางเอกเราเอ้ยมาดูนักร้องเราดอกฟุตบอลให้ดูครับผม
โอ๊ย เอาจริงๆนะคือ
ตอนนี้ต้องถอดส้นสูงก่อน
เอาจริงๆคือมันต้องมีรองเท้า
ต้องมีสตาฟใช่ไหม
ไม่ใช่สตาร์ทค่ะรองเท้าผ้าใบก็ได้
รองเท้าผ้าใบก็ได้
แต่ว่า
แต่ว่าวันนี้มันเหตุสุดวิสัย
มันไม่มีไงคะจะทำยังไงดีทีเนี้ย
โดนเซอร์ไพรส์
โดนเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์หนักมาก
<laughs> หรือว่าเซอร์ไพรส์หรือบังคับ
อ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นไฟบังคับแล้วแหละ
ไฟบังคับใช่ไหม
อ่ะมาดูกันครับผม
มาเดี๋ยวนะ
จะได้กี่ครั้งอ่ะเดี๋ยวเรามานับกันนะครับ
โอ๊ยบอลคือออนแถะ
เรามาดูกันว่าจะได้กี่ครั้งนะครับอ้าว 3
เอาแค่2 ครั้งก็พอนะ
2 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 14 15 16
เอาแค่นี้ก็พอ
โอ้สุดยอดสุดยอด ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเลย
แค่นี้ก็พอลูกบอลก็หมดรองเท้าก็ไม่มี
ลูกบอลไม่มีลมนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ
ใช่ไม่มีลมเลย
มันยุบยับยุบยับน่าจะดอยากครับเห็นไหมฮะ
แต่ว่าเดาะได้ เดาะยากค่ะเดาะยากมาก นะคะ
อ่ะ ขอบคุณด้วยนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวฝากติดตามผลงานเพลงด้วย เพลงอะไรวันนี้
ฝากติดตามผลงานเพลงนะคะมาซี cover นะคะของ
ควายเด้อบอแม่นคน
<laughs> เมียเด้อบ่แมนควายนะคะ
อ๋อเหรอเมียเด้อบอแม่นควายแล้วก็
ของพี่ดาราแล้วก็เพลงผีเห็นผีนะคะของพี่ปุ้ยนะคะแอลกอฮอล์นะคะฝากด้วยกันแล้วกันนะคะ
PNP โอ้โห ครับผม
ฝากค่ายด้วยนะคะ
ฝากด้วยครับสวัสดีค่ะ
นายพลเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะฝากมาซีสุนิสาด้วยค่ะสวัสดี
ครับผม ครับสวัสดีครับ